สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เป็นน้ำเปรี้ยวน่ารักนะคะ วันนี้มาที่ทุ่งนาลุงพลค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านนกดาวลุงสวน หย่อม สวนจอดรถนะคะลานจอดรถ ครัวกลาง นี่ก็เป็นร้านค้าตั้งใหม่นะคะ ย้ายมาเมื่อวานนี้เอง ด้านนี้เป็นห้องน้ำเด้อค่ะเด้อหากท่านจะมาจุดนี้นะเข้าทางนี้นะคะ ผ่านสวนยางมาเนาะหรือจะผ่านลานองค์ปู่มานะคะ เข้าทางนี้นะคะ ก็จะมีลานจอดรถอยู่ข้างๆสวนหย่อม ข้างห้องน้ำนะคะ ข้างองค์ปู่อยู่ทางนี้ ถ้าเลยมานะคะ เลยมาทางนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะคะ แต่ว่าลุงป้าเพิ่นจะทำร้านกาแฟอยู่ นะคะ ทางเข้าก็ถัดไปอีกนะคะ ทางเข้าจริง ๆนะคะ หลังจากที่ ตั้งร้านก็จะเป็นทางนี้นะคะ เข้ามาลานจอดรถที่เป็นสระเก่านะคะสระเก่า ข้างๆครัวกลางเด้อค่ะ อันนี้คร่าวๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ยินดีกับพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะลุงพลลุงป้าด้วยจ้า ที่ตั้งร้านค้าสำเร็จนะคะย้ายมาใหม่ๆเมื่อวานอย่าลืมนะคะ สินค้าของบริษัททีพีสกิน <laughs> สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะพี่น้อง นี่ค่ะสวนหย่อม ด้านหน้าหนูนาก็จะมาล้างห้องน้ำนะคะ มาทำความสะอาดตามเวรนะตามเวร จะเข้าทางนี้ก็ได้นะคะ หางองค์ปู่ปริจิตนาคราชนี่ก็ได้ นะเข้าทางหางองค์ปู่มาก็จะมีทางเข้าอยู่ด้านหางเนาะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เข้ามาจอดรถที่นี่นะคะ จอดรถที่นี่อยากเข้าห้องน้ำก็เดินมานี่ค่ะ นะคะ อยากเข้าสวนหย่อมก็ได้นะคะ เข้าไปสวนหย่อม ทางนี้ก็ได้นี่นะคะ เข้าสวนหย่อม นี่นะคะเดินไปตามทางมาเข้าห้องน้ำก็ยังได้นะคะ แล้วก็ ไปนั่งที่ศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ ไปชมตลาดก็ได้ อนาคตก็ ซื้อกาแฟนะคะ ที่ร้านลุงป้าตรงนี้นะคะ หรือจะเลยไปตามที่หนูนาบอกตอนแรกนะคะ ด้านหลังห้องน้ำไปจอดรถที่ลาน สระเก่าก็ได้นะคะ มีสนามเซปักด้วย แต่งานหลักของหนูนานะคะ ที่ทำเป็นประจำก็คืองานล้างห้องน้ำทำความสะอาดด้วยจ้า ขอบคุณนะคะ พี่น้องที่รับชมจ้า เตรียมตัวก่อนนะคะ ต่อนะคะ เอาห้องนี้ก่อน แรกก็ เก็บขยะของใช้ส่วนตัว ลืมใส่หมวกนะคะวันนี้ ห้องนี้ก่อน วันนี้ลืมใส่หมวกมาแดดก็เริ่มออกแล้ว ยังไม่ได้ล้างโถส้วมนะคะหมักน้ำยาอยู่ หมักน้ำยาอยู่ก็เลยยังไม่ล้าง ให้น้ำยาทำงานก่อนนะคะแต่พื้นล้างแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาตะกล้องก่อน เหลือด้านในจ้า ก็เหลือโถส้วมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ เดี๋ยวหนูนาล้างต่อก่อนนะคะ อีกสามห้องเนาะ ส้วมก็ยังไม่ได้ล้าง หมักน้ำยาอยู่เด้อจ้า ขอบคุณเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์เด้อจ้า เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ พอเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าเรามาทำเวรนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ทักทายสู่ผู้สู่คนค่ะ เป็นน้ำย่อยน้ำจิ้มนะคะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ